โอ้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 ตัวสวยครับ ฮึบ ครับปักในคู เบา เบาเบาเบา มามาขึ้นมา สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็ พบกับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ วันนี้ก็พามาปักเบ็ดเหมือนเดิมครับผม วันนี้แยกกันปักนะครับ วันนี้มากันครบทีมเลย เดี๋ยวมาตามดูผลงานนะครับ น้าออฟแยกปักเป็นของตัวเองเลย เดี๋ยวรอดูผลงานน้าออฟกัน โอเคครับ ได้เวลา เกี่ยวเหยื่อแล้วครับ คือจะมาเกี่ยวเหยื่อนะครับ <laughs> ผมจะเกี่ยวยังไงได้เนี่ย <laughs> โอ้ย เซ็งเป็ด ครับก็ตอนนี้เกี่ยวเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอตอน2 ทุ่มเรามาลุ้นกันว่าจะได้ปลากี่ตัวแล้วก็เดี๋ยวดูทีมงานน้าออฟน้าอ้อวันนี้มาเยอะเลย หมายก็เป็นน้ำเตียนนะครับนี่บรรยากาศ สระนี้เขาว่างูมีงูตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวเจอกัน
ข้าวนั้นก็ล่อมาหลายตัวอยู่
วันนี้ครบทีมครับ หาโมงใส่อีกแล้ว อากาศไม่ค่อยเป็นใจครับ วันนี้ได้แต้มก็ถือว่าโอเคแล้วครับเซ็งเป็ดครับ เป็ดเยอะ
ถ่ายเราเป็ดเลยดิ
ตอนแรกนี่อยู่ตรงนี้อยู่เลย
จมไปอ่ะ
กินข้าวกินปลาก่อนครับฝนตกอากาศไม่ดีเลย รอฝนหยุดค่อยไปรอครับ
รอบเจอกลางนี่เลย
รอบเจองูอะไร
งูเห่าครับ
เห่าว่าไง
ห้องฮะใช่
โอ้คันนอนเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าปลาจะอยู่หรือเปล่านะครับดูนี่ครับ คันนอนเลยอ๋ออยู่ครับผม เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้วครับ ปื๊ด ปลาช่อนนะครับ นี่ครับ ดูตัวปลาหน่อยสิ อ๋อ โอ้รุ่นๆนะครับ นี่ อ้วนมากเลยนะครับ โอเคครับผม กินนะครับ โอ้โหแต่ตาย นี่ครับ สายปลาเกลือครับ ออกข้างๆไม่น่าตาย คันนี้ก็ติดตายอีกแล้วครับ สายปลาเกลือ ยังดีครับยังได้ ทำไมเบ็ดตั้งอยู่ข้างบนอย่างนี้ล่ะครับ ผมปักไว้นะครับจำได้ ผมปักเบ็ดไว้ตรงนี้ นะครับ เกี่ยวเหยื่อไว้เรียบร้อยแล้วแต่เบ็ด ขึ้นมาตั้งอยู่ข้างบนนี้ นะไม่เป็นไร แกะปลาไป น่าจะเกี่ยวเหยื่อไว้เรายังเก่า <laughs> ติดอีกแล้วนะครับ สายปลาเกลือ สายปลาเกลือสายปลาเกลือ ยังพอได้ คันนอนอีกแล้วคันนอนอีกแล้ว งืด โอ้โห อุ้ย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 ตัวเหมาะตัวเหมาะ ฮึบ ได้แล้วครับ นี่ตัวอ้วนเลยนะครับ แหมคิดว่าจะไม่เจอซะแล้ววันนี้ โอเคครับ นี้ติดนะครับนี่ ปลาเกลือครับแต่อ้วน ขึ้นไปนอนบนหญ้าเลย ปึ๊บ นี่ครับ ตัวอ้วน ตัวเล็กนะครับแต่อ้วนบึก ก็เลาะเบ็ดเที่ยวแรกนะครับ ก็ยังพอติดมา 5-6 ตัว ที่สำคัญ โดนลักปลานี่ดิแหม่ เสียลม มาหน่อย
ครับผม
ไหนไหน โอ้โหเฮ้ยทำไมตัวใหญ่ยังอ่ะ
โอ้โหนนดิ้นนะอ้าวไม่ใช่นี่วะ
ไอ้ต่องล่วงกับกูไปแล้ว เฮ้ยตัวอ้วนนะ ไหนนะออฟ
จีติดจีติดของเรา
ไหนออฟวาดิ ดูนะครับ
ลมพัดมั่ง เหยียด
อ้าว
มั่ง หมดไม่ได้แล้ว
ขวดนมอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยนะเลิกนมยังปลานะ โดนลักอีกโดนลักปลาอีก แหมมีเหน็บที่เอวนี่สั้นเลย จี้ไม่ได้เลยอะ ฮะ เดี๋ยวเราทำทอดกินสดๆเลยครับ นี่
โอ้อยู่ไม่มีอะไรเงี้ยบาย เออที่เลยพวกเฮียเท่าแล้วตอนที่ยีเนี่ยที่มันก็นอนเล่นโทรศัพท์เสือ
<laughs> พลาสติกครับ
ไม่เอาดิ
เตาถ่าน
ไอ้พวกเมงการยางนี่มันทำแบบ
เฮ้ยเฮ้ยฟูเปล่า
เอาก็หลิวนั่นดิ
ตะหลิวเนี่ยนะ
ไม่ได้มันห่อ
ก็หลิวด้วยจ้ะ
ลวงใส่ถ่านน่ะโหเฮ้ย ไฟแลบไอ้เหี้ย ไฟแรงว่ะเฮ้ยเราตักถ่านออกก่อนไหม กระทะเชฟรอน วัวไหม้ว่ะ นี่ครับ ปลาช่อนทอดน้ำปลาครับ นี่ แกงป่า หมูมะยิลา อันนี้
อับแอม
ครับตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเรามา เก็บเบ็ดกันดีกว่าครับ น้ำยุบไวนะครับปลาเลยไม่ค่อย เข้ามากินเบ็ด คันนี้ติดนะครับปักในคู เบา เบาเบาเบา มาขึ้นมา ตัวอ้วนเลยนะครับ กิ้งกือตัวนี้สีแปลกนะครับ ตัวอื่นมันจะ ลายๆ ตัวนี้ทำไมสีแบบ เหลืองๆทองๆเลย แปลกตา <laughs> คือเผือกปะเนี่ย คันนี้ก็ติดนะครับปลาเกลือไซแวน มา ครับ ดูคันครับ โค้งลงไปเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะติดปลาหรือเปล่าครับ คันจะหักให้ได้เลย คันไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห ไม่ติดนะครับโอ้โห กินเหมือนปลาไหลเลย เสียดายจัง คันนี้ติดนะครับ กินลงไปพันกับปลาหญ้า เอาดูตัวหน่อยสิ ตัวโตไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย วิ่งแล้ววิ่งไปแล้ว มา ฮึบ โอ้ ตัวอ้วนเลยนะครับ ปลาขึ้นดึกครับผม ขนมติดนะครับได้ยินเสียงดิ้นแล้วครับ โอ้ลากมาพันป่าผักบุ้ง อยู่ไหมเนี่ย นี่ครับ ลากเบ็ด ไปพันกับป่าผักบุ้งครับ อยู่ไหมเอ่ย โอ้อยู่ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ตัวสวยครับ ฮึบ โอ้โห ตัวนี้ครับ นี่ครับ โอ้ปลาใหญ่ขึ้นดึกครับ นี่มันเดือนมันหงายด้วย สายโอเคเลย ตัวนี้ติดนะครับ โอ้ หัวดำเลยครับ ดูตัวหน่อยสิ ฮึบ โอ้พอได้พอได้ ก็ตอนเก็บเบ็ดได้มาอีก5แต้มนะครับ ได้ตัวที่สวยมาเลย ก็เดี๋ยวมาดูปลารวมครับ แล้วเที่ยวนี้เป็นไง
พอได้ครับ
2เที่ยวเหรอ
พอผสมครับ ได้ตัวอ้วนมาด้วยครับ
โอ้ย บ้า ไปติดตรงไหนเนี่ยตัวเนี้ยหูเกล็ดเขียวปีแล้ววะนี่ เลอะเลย
เอ้ตัวดีไหมเล่า
พอได้นะก็ได้ไหม
พอได้พอได้
เฮียพอได้ตามน้ำพริก
ครับ
ก็ ผลงานปลารวมวันนี้นะครับ
5-6 ตัวมั้ง
ก็ยัง
ต้องกิน
โอเคอยู่
ไอ้ต่องไม่ดี
ประมาณสัก2 โลกว่าๆได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะพาไปหาอะไรมันๆติดตามกันด้วยครับ